รักที่ไร้เสียงของชายาถูกลืม EP ที่ 12 เพียงแค่ยาจกธรรมดา ขึ้นรถมาเถิด ลู่ชิงบอกเหมยหลินก่อนที่ตัวเขาจะรู้สึกขายหน้านางไปมากกว่านี้ คล้อยหลังเหมยหลินเจียอีกับหลันวาก็มาถึงรถม้าเช่นกัน ท่านอ๋องเพคะ หลันวาและเจียอีกเล่าทักทายลู่ชิงเสียงหวาน พร้อมท่าทางเขินอายในอาภรณ์แสนประณีตที่พวกนางเตรียมมาเพื่อการเข้าวังเป็นพิเศษ ขึ้นรถมาเถอะ ลู่อ๋องเอ่ยเสียงเรียบ การตอบรับจากลู่ชิงทำให้พวกนางผิดหวังอยู่ไม่น้อย แม้พวกนางจะแต่งกายงดงามถึงเพียงนี้ แต่ท่านอ๋องกลับมิได้หยุดมองเพียงนิด สายตาของพระองค์ยังคงเมินเฉยเช่นเดิม ภายในรถม้าดูแคบไปถนัดเมื่อทั้งสี่คนนั่งอยู่ หลันฮวานสึกไม่พอใจนักที่ชุดลายโบตันยังเทียบไม่ได้กับชุดแดงชาติของเหมยหลิน ไม่ต่างจากเจียอีที่แม้จะมีท่าทางสงบ แต่ภายในใจก็รู้สึกคับแค้นใจอยู่ใช่น้อย ที่อาภรณ์สีม่วง ปักลายนกยูง ฝีมือช่างตัดเย็บอันดับหนึ่งของผิงอัน ยังสู้งานปักของเหมยหลินไม่ได้ แต่นั่นยังไม่น่าเจ็บใจเท่าการที่สายตาท่านอ๋องที่มองเหมยหลินที่แตกต่างจากที่มองนาง แม้จะเพียงเล็กน้อย แต่นั่นก็ยืนยันว่าเหมยหลินมีสถานะในใจเขาแตกต่างออกไป เมื่อรถม้ามาถึงหน้าพระราชวัง ท้องฟ้าก็ทอแสงสุดท้ายของวันแล้ว งานเลี้ยงวันคล้ายวันประสูติของฮองเฮาจัดกลางสวนของพระราชวัง เพื่อรำลึกถึงเหล่าแม่ทัพ ทหารผู้กล้าที่นอนกลางดินกินกลางทราย นำทัพออกศึกจนก่อตั้งเป็นราชวงศ์ขึ้นมาได้ งานเลี้ยงในคราวนี้จึงจัดอย่างเรียบง่ายดั่งเป็นงานเลี้ยงในครอบครัวเท่านั้น บัดนี้ในลานพิธีขุนนางคนสำคัญและครอบครัวของตน หรือแม้แต่องค์รัชทายาทและพระชายาก็มาถึงแล้ว ขาดเพียงแต่ฮ่องเต้และฮองเฮาเท่านั้น เมื่อลู่ชิงและพระชายาเดินเข้าไปในงาน ทุกสายตาต่างจับจ้องมาที่ท่านอ๋องและเหล่าชายา ด้วยใบหน้าหล่อเหลาและเย็นชาของอ๋องลู่ทำให้เหล่าคุณหนูของตระกูลต่างๆฝันหวานไปไกล ไม่ต่างจากเหล่าขุนนางและเหล่าคุณชายที่อิจฉาท่านอ๋องอยู่ไม่น้อย ที่มีชายางามล่มเมืองถึง3 คน หากแต่ในนั้นเหมยหลินหญิงงามในชุดสีแดงชาติ ปักลายมังกรเกี้ยวหงนั่นช่างดูอ่อนช้อย สูงส่ง น่าหลงไหลจนไม่อาจถอนสายตาได้ ลู่ชิงสังเกตเห็นสายตาของเหล่าบุรุษต่างมองไปยังชายาของตน และดูเหมือนจะจับจ้องอยู่ที่เหมยหลินมากกว่าผู้ใด มันทำให้เขากลับมีความรู้สึกไม่สบอารมณ์อย่างบอกไม่ถูก ท่านอ๋องช่างโชคดีนักพระชายาทั้งสามช่างงามพร้อม ยังคงเป็นใต้เท้าซูที่กล่าวหยอกล้อเขาเช่นเคย ยังไม่เข็ดจากคราวก่อนอีกหรือใต้เท้าซูชมเกินไปพระชายาของข้าแม้งามแต่ก็มีกิริยากลับไม่อ่อนช้อยเช่นฮูหยินซูลู่ชิงกล่าวพร้อมรอยยิ้มมีใครไม่รู้บ้างฮูหยินซูหากไม่ได้ดั่งใจชอบลงไม้ลงมือเป็นที่สุด ใต้เท้าซูถึงกับหน้าตาบวมช้ำมาว่าราชการอยู่หลายครั้งท่านอ๋องกล่าวเกินไปกล่าวเกินไปใต้เท้าซูขนชั่นทั้งตัวเมื่อมองไปด้านหลังของตนเห็นภรรยาจ้องตาเขแมงฮ่องเต้ฮองเฮาเสด็จขันทีประกาศ ทุกคนต่างลุกขึ้นถวายพระพรถวายพระพรฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปีถวายพระพรฮองเฮาทรงพระเจริญพันปีพันพันปีทุกคนนั่งลงเถิดวันนี้ฮองเฮาจัดงานวันเกิดอย่างเรียบง่ายไม่ต้องมากพิธี ฮ่องเต้กล่าวเสียงเข้มนี่เป็นครั้งแรกที่เหมยหลินได้พบฮ่องเต้ชิงผิงเป็นครั้งแรกพระองค์ช่างน่าเกรงขามเริ่มงานเลี้ยงเถิดฮองเฮากล่าวเปิดงานขันทีเริ่มอ่านรายชื่อผู้ที่มอบของขวัญองค์รัชทายาท พระชายาทรงมอบพระพุทธรูปเนื้อหยกขาวและมุกราตี5 เม็ดขันทีเล่าจบองค์รัชทายาทและพระชายาลุกขึ้นถวายพระพรลูกและพระชายาขอให้เสด็จแม่พลานามัยแข็งแรงองค์รัชทายาทยังรู้ใจแม่เช่นเคยฮองเฮากล่าวอย่างเมตตาด้วยพระนางชอบสวดมนต์ภาวนาฮ่องเต้ถึงขั้นสร้างศาลาภาวนาให้พระนางโดยเฉพาะของขวัญชิ้นนี้จึงถูกใจพระนางยิ่งนักลู่ชิงอ๋องและพระชายาถวายประคำมงคลของเจ้าอาวาสวัดถั่วอิง และบัวมรกตเทียซานทุกคนต่างแปลกใจกับของขวัญนี้ด้วยประคำของเจ้าอาวาสวัดถั่วอิงไม่เคยมอบให้ผู้ใดนั่นยังไม่นับบัวมรกตเทียซานที่100 ปีจะบานแค่ดอกเดียวและยังเป็นยาอายุวัฒนะลูกและพระชายาขอให้เสด็จแม่เกษมสำราญลู่เอ๋อของข้าช่างน่ารักยิ่งฮองเฮากล่าวหยอกล้อพระโอรสนางพอใจของขวัญมากเจ้าอาวาสวัดถั่วอิงบำเพ็ญภาวนามาทั้งชีวิตการที่ได้ประคำของเจ้าอาวาสย่อมเป็นสิริมงคลไม่น้อยเมื่อการถวายของขวัญจากเหล่าขุนนางจบลงงานเลี้ยงก็เป็นไปอย่างครึกครื้นเหล่าแม่ทัพต่างเล่าอดีตย้อนความหลังตอนเริ่มก่อตั้งราชวงศ์ทำให้ฝ่าบาทหวนรำลึกถึงคนผู้หนึ่งทูลเสด็จแม่ วันนี้หนิงเอ๋อเตรียมระบำบูชาพระพุทธองค์มาถวายท่านด้วยรัชทายาทกล่าวอย่างอ่อนโยนเมื่อต้องเอ่ยถึงพระชายาของตนเมื่อรัชทายาทพูดจบเสียงบรรเลงเพลงก็ดังขึ้นหวานหนิงเอ๋อระบำอย่างอ่อนช้อย สายตาที่จับจ้องไปยังนางต่างเปี่ยมด้วยความชื่นชมในความงามของระบำที่นางร่ายรำสมกับเป็นบุตรีคนโปรดของใต้เท้าหวานผู้เป็นอาจารย์ของรัชทายาทและอ๋องลู่ ต่างจากสายตาของอ๋องลู่ที่มองไปยังนางที่เปี่ยมไปด้วยความเศร้าพลางยกสุราขึ้นดื่มอยู่ไม่ขาดนางคือสตรีที่ท่านอ๋องรักสินะเหมยหลินที่สังเกตเห็นสายตาของอ๋องลู่ ฝ่าบาทและฮองเฮาถึงได้เร่งรีบจัดงานแต่งของท่านอ๋องนัก คงไม่อยากให้พี่น้องต้องขัดแย้งกัน เหมยหลินเข้าใจทุกอย่างอย่างแจ่มแจ้ง การระบำจบลง เสียงปรบมือด้วยความชื่นชมของผู้คนดังขึ้น ดี ดียิ่งนัก ตบรางวัล ฮองเฮา พอใจกับการแสดงนี้ยิ่งนัก ขอบพระทัยฮองเฮาเพคะ หนิงเอ๋อยิ้มอย่างดีใจ แล้วพระชายาทั้งสามของท่านอ๋องลู่เล่าจะแสดงความกตัญญูต่อฮองเฮาด้วยหรือไม่ หรือมีก็แต่เพียงความงามเท่านั้น ขุนศึกเว่ยเซียว ผู้ไม่พอใจในตัวอ๋องลู่ เนื่องจากความเห็นของตนในกองทัพมักขัดแย้งกับท่านอ๋องอยู่เสมอ กล่าวอย่างเย้ยหยัน เช่นนี้เอง น่าขายหน้าจวนอ๋องยิ่งนัก ขุนนางบางคนเริ่มซุบซิบนินทาอย่างโจ่งแจ้ง ได้ยินมาว่าบิดาของพระชายาเหมยหลินก็เป็นอาจารย์ผู้มากด้วยความรู้เช่นกันกับบิดาของพระชายารัชทายาท คงได้รับการถ่ายทอดความรู้จากบิดามามิใช่น้อยกระมัง เว่ยเซียวจ้องจะทำให้อ๋องลู่ขายหน้าโดยการเล่นงานเหมยหลิน สตรีที่ไม่มีตระกูลคอยส่งเสริมดัง พระชายาอีกสองคน บิดานางเป็นเพียงยาจกธรรมดา จะเอาสิ่งใดไปสู้ใต้เท้าหว่านกันเล่า ขุนนางบางคนถึงกับวิพากษ์วิจารณ์อย่างเปิดเผย ปั้ง เสียงจอกสุรากระทบกับโต๊ะเสียงดัง ทำให้ขุนนางเหล่านั้นเงียบปากในทันที พระชายาของข้าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ความสามารถกับผู้ใด น้ำเสียงเยือกเย็นของลู่ชิงดังขึ้น หม่อมฉันจะทำเพคะ เสียงเหมยหลินดังมาจากด้านหลังอ๋องลู่ แม้ว่าบิดานางจะยากจน แต่ไม่ควรมีผู้ใดมาดูถูกท่าน บิดาของนางตอนมีชีวิตอยู่มีแต่ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เคยทำสิ่งใดผิดต่อฟ้า ก้มหน้าก็ไม่ต้องอายดินคนพวกนี้มีสิทธิ์ใดมาดูถูกพ่อของนางกัน